สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ หลังจากที่ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียนะครับได้มีการประชุมหารือกันที่ซาอุดิอาระเบียล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยว่าทั้งหมดนั้นบรรลุข้อตกลง3ข้อเพื่อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตและจัดตั้งทีมเจรจายุติสงครามในยูเครนนะครับเรื่องนี้ทางด้านแทมมี่บรูซโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเปิดเผยนะครับว่าสหรัฐกับรัสเซียเห็นชอบร่วมกันที่จะจัดตั้งทีมเจรจาเพื่อหาทางยุติสงครามยูเครนหลังรัฐมนตรีต่างประเทศของสองฝ่ายร่วมกันพูดคุยระดับสูงที่กรุงริยาดเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบียในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 แทมมี่บรูซบอกด้วยว่าผู้แทนของทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะแก้ไขสิ่งรบกวนในความสัมพันธวิภาคีของพวกเขาแต่ไม่ระบุว่าสิ่งรบกวนดังกล่าวนั้นคืออะไรบ้าง ก่อนหน้านี้เซอร์เกย์ ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียออกมาเปิดเผยว่าคณะผู้แทนของสหรัฐกับรัสเซียได้บรรลุข้อตกลง 3 ข้อในการประชุมที่กรุงริยาดข้อแรกก็คือการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตซึ่งกันและกันโดยเร็วที่สุดเพื่อกำจัดอุปสรรคในภารกิจทางการทูตรวมถึงข้อจำกัดต่างๆด้านการโอนย้ายทางธนาคารเข้าสู่สถานทูตส่วนข้อที่ 2 คือการเริ่มกระบวนการเจรจายุติสงครามในยูเครนโดยสหรัฐกับรัสเซียจะจัดตั้งทีมผู้แทนของตัวเองและข้อที่ 3 คือการสร้างเงื่อนไขเพิ่มเติมความร่วมมือระหว่าง2ประเทศขึ้นมาได้อย่างเต็มที่และขยายในหลายภาคส่วนในอนาคตนี่เป็นการสนทนาที่เป็นประโยชน์มากเรารับฟังซึ่งกันและกันและเราได้ยินซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่เซอร์เกย์ ลารอฟนั้นได้พูดในงานแถลงข่าวเซอร์เกย์ ลารอฟบอกว่าผมมีเหตุผลให้เชื่อว่าตอนนี้ฝ่ายสหรัฐอเมริกานั้นเข้าใจจุดยืนของทางรัสเซียมากยิ่งขึ้น เมื่อถูกถามเรื่องความเป็นไปได้ที่สหภาพยุโรปหรือว่านาโตอาจส่งกองกำลังรักษาสันติภาพไปประจำการในยูเครนเซอร์เกย์ ลารอฟระบุว่าแน่นอนว่านั่นเป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้อย่างสิ้นเชิงและการปรากฏตัวของกองทัพภายใต้ธงใดๆก็ตามไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เซอร์เกย์ ลารอฟยังไม่พูดถึงการมีส่วนร่วมของยูเครนในการเจรจาในอนาคตด้านมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐกล่าวหลังการประชุมว่าเป้าหมายของการประชุมในวันนี้คือการติดตามผลการพูดคุยทางโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและการจัดตั้งเส้นทางของการสื่อสารระหว่างกันมาโก รูบิโอยืนยันอีกว่าเขาเชื่อว่ารัสเซียยินดีที่จะเริ่มการมีส่วนร่วมในกระบวนการอย่างจริงจังเพื่อยุติสงครามในยูเครนและสหรัฐกับรัสเซียจะแต่งตั้งเอกอัครราชทูตระหว่างกันเพราะว่าพวกเขาต้องการใช้ภารกิจทางการทูตที่สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติเพื่อทำให้ช่องทางเหล่านี้ดำเนินการต่อไปอีกด้วยส่วนเรื่องที่ยูเครนไม่ได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้มาโก รูบิโอยืนยันว่าจะไม่มีใครถูกกันออกไปสหรัฐจะให้ยูเครนกับสหภาพยุโรปมีส่วนร่วมในการเจรจาและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งจะต้องโอเคกับข้อตกลง ข้อตกลงต้องได้รับการยอมรับจากพวกเขาในเรื่องของการคว่ำบาตรรัสเซียรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าจำเป็นต้องมีการโอนอ่อนจากทุกฝ่ายเพื่อทำให้ความขัดแย้งใดๆจบลงสหภาพยุโรปจะต้องเข้าร่วมโต๊ะเจรจาณจุดใดจุดหนึ่งเพราะพวกเขาก็มีการคว่ำบาตรรัสเซียเช่นเดียวกัน มาโก รูบิโอย้ำด้วยนะครับว่าการประชุมในวันนี้คือก้าวแรกของการเดินทางอันยาวไกลและยากลำบากเพื่อยุติสงครามในยูเครน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีการพูดคุยเจรจากันเป็นที่เรียบร้อยก็ดูว่าทั้งหมดนั้นมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อนำไปสู่เรื่องของการลดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็คงจะต้องดูท่าทีของยูเครนหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ